สวัสดีครับ บรรยากาศตอนแลงๆมื้อนี้ก็มาปล่อยห่านกินหญ้าครับ ตอนนี้ห่านอายุ สี่สิบ กว่าวันครับ สี่สิบ กว่าวันหรือหนึ่งเดือนกว่าๆครับ เป็นลูกห่านจีน ลูกห่านจีนครับ เลี้ยงแบบปล่อยครับ ปล่อยให้ลูกห่านหากินหญ้า หากินหญ้าครับ เหมาะสำหรับเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนครับ ห่านจีน เลี้ยงเฝ้าบ้านเฝ้าสวน หากินหญ้าครับ หากินหญ้า เป็นลูกห่านจีน ลูกห่านจีนชุดนี้ผมนำมาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์ปีกกบินทร์บุรีครับ มาจากกบินทร์บุรี เป็นมาจากศูนย์วิจัยครับ ห่านจีนนี่ครับ โครงสร้างใหญ่ครับ แข็งแรงดีแล้วก็กินหญ้าดีครับ บ่ต้องเปลืองหัวอาหารครับ หัวอาหารก็ให้กินบ้าง แต่ว่าเขาก็บ่ค่อยกินหัวอาหารเท่าใดครับ เขาส่วนมากเขามักกินหญ้า เล็มหญ้า เล็มกินหญ้าเบิดมื้อครับ ปล่อยให้กินก็กินทั้งวันเลยครับหญ้า หญ้าหน้าบ้านนี่บ่ต้องห่วงครับ โดยเฉพาะหญ้าแห้วหมูครับ หญ้าแห้วหมูนี่กิน เจาะกินฮอดหัวมันครับ หัว หัว หัวหญ้าแห้วหมูครับ เพราะว่ากำจัดยากยากนี่ เอาห่านไปเลี้ยงนี่เกลี้ยงหมดครับ หญ้าแห้วหมูนี่ครับ กิน เจาะกิน ชอนไชกินแม้กระทั่งหัวของหญ้าครับ ครับ ใครสนใจก็สอบถามได้ครับ สอบถามได้ คอมเมนต์มาสอบถามได้ หรือเข้ามาเบิ่งที่บ้านก็ได้ครับ เข้ามาเบิ่งอยู่บ้านก็อยู่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ สามารถเข้ามาเบิ่งลูกห่านได้ ตอนนี้เหลืออยู่เก้าตัวสุดท้ายครับ เหลืออยู่เก้าตัวสุดท้าย เป็นห่านสีเทาครับ ห่านสีขาวเก็บไว้ทำพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ต่อครับ ตอนนี้ก็ที่บ้านที่ฟาร์มก็มีลูกห่านจีน มีเป็ดหัวจุก มีไก่ไข่โลไทยครับ ไก่ไข่โลไทยนี่ก็เริ่มไข่แล้ว เริ่มให้ผลผลิต เริ่มไข่แล้ว อายุห้าเดือนกว่าๆก็เริ่มไข่แล้วครับ แล้วก็ไก่บาพรีมันล็อกสายเยอรมันครับ ไก่บาสายเยอรมันก็ก็ไข่อยู่ครับ ช่วงนี้ไข่บ่ได้เพาะ พอดีอากาศค่อนข้างร้อน อากาศควบคุมอุณหภูมิยากครับ ตู้ฟักควบคุมอุณหภูมิยาก ก็เลยบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ฟักครับ บ่ค่อยได้ฟัก แต่ไผอยากได้ห่านจีนไปเฝ้าสวนไปเลี้ยงเฝ้าบ้าน ก็สามารถสอบถามได้ครับ สามารถสอบถามได้ เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายแล้วก็ เฝ้าสวนเฝ้าบ้านนี่อย่างดีแล้วครับ แล้วก็แสนรู้ครับ แสนรู้เชื่อง เชื่อง เลี้ยงง่ายเชื่องแสนรู้ครับ นี่ครับ ปล่อยกินหญ้าหน้าบ้าน นี่ครับ พอใหญ่มากก็สิอยากเสียงดังแหน่จักหน่อยครับ เสียงดังแหน่จักหน่อย ห่านจีนนะครับ กินหญ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหล้วครับ